They don't come much bigger than this in domestic football.
อีกหนึ่งคือหงแดง
Showpiece occasion in the English Premier League.
อีกหนึ่งคือ ปีศาจแดงโคจรมาปะทะกัน ความเร้าใจย่อมอุบัติ
Oh, wonderful! Wow!
และนี่คือ สี่ เกมล่าสุดที่ทั้ง สองทีมเจอกัน
Dispossesses Vidic. What a finish from him!
ในสองฤดูกาลหลัง ลิเวอร์พูลปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
This is a fixture which feasts on passion.
สองทีมที่มีมูลค่ารวมกันสูงที่สุดแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษ
Richly rivalrous. It is red,
กดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม
it's royal. Fiercest of foes.
ได้ที่ บีแหลมสิงห์ทีวี
Red-blooded
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จ๊ะ
Both teams have their derbies, but this is the dust-up that matters.
นำท่านผู้ชมครับกลับไปติดตามชมเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลครับใน สอง ฤดูกาลหลังสุดครับ นี่เป็นเกมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดฟีร์มิโน่ยิงครับมาแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่เด็ดขาดพอครับไม่ผ่านมือของ เดเคอา ลิเวอร์พูลในตอนนั้นเนี่ย run มาชนะรวดมานะครับแต่ว่ามาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่โมฮาเหม็ดซาลาห์นั้นลงไม่ได้ส่งเทพกรีครับลงมาแล้วก็ดิ้นไปแล้วครับแต่แมนยูไม่สนครับโต้กลับขึ้นมาแต่ได้เจมส์เร่งเครื่องเจมส์มองอยู่เลือกไปที่เสาไกลครับแล้วก็ทิ่มเข้าไปโดยมาคัสแรดฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลนั้นยังไม่เสมอแล้วก็ไม่แพ้นะครับนี่ วี อาร์ เนี่ยกลับมาเช็คจังหวะนี้ครับว่าลินเดเลิฟเนี่ยฟาวหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีอะไรตื่นเต้นครับมาร์ตินเอตกินสันบอก ฟังหูไว้หูครับ เข้าหูซ้ายเนี่ยทะลุหูขวาครับแต่ถ้าเมียหยิกหูเนี่ยโอ้โหหูไหนก็เจ็บครับ โอ้แต่ลูกนี้เนี่ยแดเนียลเจมส์เร่งเครื่องแล้วพอดีเลยนะครับพอดีเลย เช็คกันอยู่ครับตอนนั้นอาจารย์ยังก็เดินมาคุยอยู่นะครับอาจารย์ยังกับอาจารย์แอดครับยืนอยู่คู่กันแล้วก็ ให้เป็นประตูนะครับให้เป็นประตูครับมาร์ตินแอตกินสัน หนึ่งศูนย์นะครับแมนยูขึ้นนำลิเวอร์พูลก็เดินเครื่องต่อไป ทิ้งยาวขึ้นมาซาดิโอมาเน่ถึงครับในเขตโทษแต่ลูกนี้มามาเน่ซัดลูกนี้เข้าไปเหมือนกันครับอาแล้วครับตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง มาณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ครับยิงที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อ้าวแต่ วี อาร์ มาครับมาดูอีกทีนึงว่าเกิดอะไรขึ้นครับลูกนี้มาโดนเข่า โอ้ยแล้วก็โดนแขนครับของซาดิโอมาเน่ ถือว่ามีส่วนร่วมครับ ในการใช้แขนโดนริบครับไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังนำอยู่นะครับหนึ่งประตู ลูกนี้ชัดเจนครับว่าโดนแขน แมนยูมาใหม่ครับแรดฟอร์ดโยกตัดเข้ามาในครับแรดฟอร์ดสับไกลครับมาจะเล่นเสาแรก แกตุ้ยไปทีหนึ่งครับเสียดายดูครับลูกนี้ อยู่บ้านสับไก่อยู่ในสนามสับไก่ครับแต่ว่าไม่ได้ลิเวอร์พูลเร่งเครื่องมาครับตอนนี้ส่งอดัมลาลาน่าเบอร์ยี่สิบลงมามั่วอีกคนนึงครับ เกต้าเลือกไปทางซ้ายครับโรเบร์ตสันโรเบร์ตสันเปิดลูกนี้เลยมาหมดครับโอ้โหเสร็จเลยครับมาเคียงเอ็มพายครับอดัมล้านลาดหน้ายิงได้เลยครับตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลไม่แพ้ครับโอ้โห แล้วก็เร่งเครื่องต่อ ซัดลูกนี้โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับช่างเชื่อมครับอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลน จบเกมครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาลุ้นกันต่อครับเกมสำคัญที่แอนฟิลด์ครับฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ครับขึ้นไปโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโดยเฮียเบิ้มครับ มาเฟอร์จิลฟันไดค์ ลิเวอร์พูลขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยอีกทีครับลูกนี้เปิดมา โอ้โหแล้วฟานไดค์ตัวเบ้อเร่อเลยครับขึ้นไป แม็กควายเนี่ยมัวแต่ไปประกบอีกคนหนึ่งครับนำแล้วครับลิเวอร์พูลตอนนี้กระเด้งมาเอาซาร่าเตะลูกนี้มันโลยมาเอ้ากระเด้งแล้วผู้ตัดสิน เล่นต่อเอาเตะไปไหนไม่รู้ครับน่าลินเดเลิฟโดนฉกมาเข้าทางของฟีร์มิโน่ สวยจริงๆครับ สองศูนย์ ไปแล้วแต่ว่าโอ้โหตอนนี้เข้ามาประท้วงเคกพาวสันกันใหญ่เลยครับบอกว่าเดแฮ่เนี่ยโดนชนครับ อือหือนี่ดูฟานไดขึ้นแล้วก็มีปะทะกันครับในกรอบหกหลา แม็กควายเข้ามาถามครับครอปก็ขึ้นมายืนงง โดนริบครับไม่ได้ แล้วแมนยูมีโอกาสครับโอ้โหลูกนี้ขาสั้นไปนิดเดียวครับ อันเดสเปเรรา ดูครับลูกนี้ รอนมาจงถีบเลยครับแต่ว่าไม่โดน แล้วก็ลิเวอร์พูลมาใหม่ครับซาร่ามาที่มาเน่มาเน่ซ้ายครับ แม่โดนมือที่สามครับของ เดเคอาร์ นี่แหละครับมือไม่อยู่ขาก็มีครับ เหนียวจริงๆอ่ะ ลิเวอร์พูลมาใหม่ครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับโรเบร์ตสันเปิดมาซาร่ายิงลูกนี้ไม่เข้าอีกแล้วครับโอ้โห ลิเวอร์พูลยังเช็คบิลไม่ได้ดูชอเนี่ย เมาเหล้าเสียหลักเมารักเสียท่าไปแล้วครับโอ้โหแต่ซาร่าเนี่ยกดไม่ลง กดลูกนี้ไม่เข้านะครับมาอีกทีครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันปีหนึ่งยิงครั้งหนึ่งครับโอ้โหคราวนี้ชนเสา มา เฮนโดครบเสียดายครับเพราะว่ายังเช็คบิลไม่ได้ดูยิงแล้วเดเคอาสุดยอดครับปัดได้ แมนยูลุยมาครับ มักเซียลทำชิ่งแล้วมักเซียลหลุดมาครับแต่โอ้โหยิง ออกไปเองครับอองโตนี่มาร์เซียลเล่นกับเปเรร่านะครับแล้ว เหนียวลูกนี้กดไม่ลงนาทีสุดท้ายครับแมนยูลุยมา กระเด้งมาโอ้ยิงลูกนี้วันบิสก้าโดนมันแป๊กครับ แล้วก็เล่นเร็วเลยครับอลิสันเบเกอร์เปิดขึ้นมาซาร่าทะลุมาครับเจมส์จะเข้าไปกดดันซาร่าทะลุมาซาร่าลูกนี้เข้าไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์ย้ำชัยชนะให้กับลิเวอร์พูลครับ โชว์วงแขนกล้ามเป็นมัดๆอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆครับ ซาร่า สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครบสะไรจริงๆ ฤดูกาลที่แล้วครับ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Behind the Closed Door ครับเป็นแดงเดือดที่ไม่มีผู้ชมในสนาม ลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์ก่อนครับแทงลูกนี้ทะลุขึ้นมาซาดิโอมาเน่พิงแล้วคืนกลับมาโอ้โหยิงลูกนี้ขืนครับ โรเบโตฟีมิโน่ซ้ายลูกนี้ออกไปเยอะเลย เนี่ยแหละครับโอ้โหแล้วไม่ให้อ่ะ เอาละครับแมนยูมีโอกาส บรูโน่ กับเฟร็ดยืนอยู่ที่บอลบรูโน่ซัดลูกนี้ครับ เฉียวไปนิดเดียว ท่านกำลังชมความมันสะใจนะครับ ของศึกวันแดงเดือดนะครับเจอกันใน สองฤดูกาลหลังสุดเฉพาะในพรีเมียร์ลีกครับสี่เกมเราเอามาให้ดูกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งตุดิดุงทะลุมายิงลูกนี้ก็เบาไปอีกครับมาวันนี้มันมาเข้าซ้ายข้างไม่ค่อยถนัดครับของบ๊อบบี้ นี่ครับ โรเบโตฟีมิโน่ซัดไปติดอะ ลิเวอร์พูลขึ้นมาต่อครับซ้ายครับโรเบร์ตสันเปิดลูกนี้ฟีมิโน่โอ้โห จะยิงซะหน่อยครับโดนแฮร์รี่แม็กควายครับมาขัดลาบดูอีกทีครับ แม็กควายถึงก่อนนิดเดียวครับ ชอ ชอไม่ใช่บาเดอร์นะครับอ้าวชอส่งลูกนี้มาครับมาติดเทรน ทำชิ่งมาครับฟีมิโน่ฟีมิโน่หลอกเฟร็ดอยู่จ่ายลูกนี้ทะลุมา ซาร่าโดนพันอยู่อื้อหือจะยิงลูกนี้ก็ไม่เข้าครับมา บอลเนี่ยมันเหมือนพันแข้งพันขาครับแล้วดูแม็กควายถึงก่อนยิงแล้วติดแม็กควายอีกแล้วครับ เหนียวจริงๆ แม็กควายให้ออกมาทางซ้ายครับแรดฟอร์ดลากจี้ไหลมาที่ชอชอมีเวลาเปิดลูกนี้โอ้โหติดขาของเบเกอร์ครับ นิดเดียวครับอลิสันเบเกอร์ บรูโน่เฟร์นันเดสครับลูกนี้ถือว่าจะจะเลยครับแต่ว่าไม่ได้ มา เซฟใช้ขาเซฟเหมือนกันครับสำหรับอลิสันเบเกอร์ เทียโก้คันตาร่าโยกหนีมาเทียโก้เข้าขวาใส่ลูกนี้ครับชกไว้ได้ครับเดเคอา แม่ครอปยิ้มเหงาเหงาเฝ้าทรมานครับ แต่ยิงลูกนี้เนี่ยมันอยู่ในรัศมีมือครับแล้วก็ทุบออกไป แมนยูขอลุ้นประตูคว้าชัยในแอนฟิลด์เปิดลูกนี้ป๊อกบาครับ มาเหนียวแล้วครับแต่ว่าอลิสันเบเกอร์เซฟเอาไว้ได้ โอ้โหกดเต็มข้อเลยครับสำหรับโกป๊อก ดูวันบิสก้าลุยมาแล้วเนี่ยเดียวๆเลยครับว่าหาป๊อกบา หมดเวลาครับเสมอกันที่แอนฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ เกมล่าสุดครับที่ทั้งสองทีมเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ มีอันต้องเลื่อนไปก่อนก่อนหน้านั้นเพราะว่ามีปัญหาแฟนบอลประท้วงครับโอ้โหแล้วก็แมนยูขึ้นนำก่อนเลยครับลูกนี้บรูโน่ ฟาร์นันเดสครับปั่นไซด์ไปแล้วก็ไปโดนแนทฟิลิปครับเข้าประตูตัวเอง อือหือ <laughs> ลุ่มล่ามเหลือเกิน ไม่รู้จะพูดคำไหน ลิเวอร์พูลลุยมาเอาเตะลูกนี้ไปติด กระเด้งมาอีกทีโอ้โหน้องแนทโดนยกล้อครับ มาโดย ป๊อกบาร์ผู้ตัดสินให้จุดโทษเลยครับแอนโทนีเทเลอร์ ดูอีกทีนึงครับโอ้เป็นไบยี่นะครับที่พุ่งเข้ามาเสียบอะ เอริกไบยี่ครับ นี่ครับโดนเมนรกหมวยยกล้อเข้าไปแต่จริงๆไบยี่เนี่ยโดนบอลก่อนครับผู้ตัดสินเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้ครับลูกนี้ โยนมาทุบเอาไว้ได้โอ้โหซาร่ายิงอัดเข้าไปบอลยังมั่วกันอยู่ครับแนทฟิลิปเลี้ยงกลับมาตวัดกลับมาแล้วไขว้ลูกนี้ครับปิยพงษ์ผิวอ่อนครับออเดียโกโชต้าครับตกใจหมดเลย มานึกว่าดูอยู่ที่สนามสุพัชลาไสยครับ ลูกนี้โชต้าครับมีไขว้ ตีเสมอแล้วครับแล้วก็ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับก่อนหมดครึ่งแรก โรเบโตฟีมิโน่ครับ ขวิดลูกนี้เข้าไปที่เสาไกล ป๊อกบามาไม่สุดครับแม่แกไปลื่นซะก่อนดูครับแถลไปครับแล้วก็โอ้โหดีนเฮนเดอร์สันหมดสิทธิ์จริงๆอ่ะ แมนยูอ้าวจะ building up อีท่าไหนไม่รู้ครับอเล็กซานเดอร์โนไหลเข้ามาอืมยังสกัดไม่ได้ครับชอ ชอขอโชว์ครับชอลากลูกนี้เอาติดดิครับโอ้โหไปเลี้ยงแถวหน้าโกตัวเองครับอเล็กซานเดอร์โนซัดลูกนี้สองแตกซ้ำลูกนี้สามหนึ่งไปเลยครับ โรเบโตฟีมิโนอีกแล้ว ดูครับซองแตกครับแล้วก็ซ้ำเข้าไป ลิเวอร์พูลมาใหม่ครับซาร่าให้มาโอ้โหลูกนี้เดียวครับแน่จริงมาเดี่ยวกันมาละจอร์ดครับโอ้โหยิงชนเสาครับโชต้า มาโกใหญ่เท่าบ้านเลยครับแต่ยิงไม่เข้า แมนยูลุยมาครับเอดิสันคาวานี่เข้าช่องครับเข้าช่องมาลูกนี้แล้วก็บรรจงแปรอาแล้วครับมาเป็น สองสาม ครับมาคัสแรดฟอร์ด เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยแรดฟอร์ดนี่ใส่ลิเวอร์พูลต่อเนื่องเลยครับแล้วลูกนี้ก็ยิงเข้าไป แมนยูลุยหนักเหลือเกินแต่ว่ากลายเป็นลิเวอร์พูลครับที่สวนมา ลูกนี้ทะลุมาครับโมเมดซาลาห์ซาลาห์ยิงลูกนี้ สี่สอง ครับลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสี่ประตูต่อสองและเป็นครั้งแรกด้วยครับในยุคของเยอร์เกนคล็อปที่มาชนะแห่งนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ปูนปูน ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี